เปิดภาพพิธีทำบุญใหญ่1 ปีแห่งการจากไปของหม่อมน้อย ศิลปินดาราร่วมอาลัย เหล่าลูกศิษย์คนบันเทิงร่วมแสดงความอาลัยครบรอบ1 ปีการจากไปของผู้กำกับชั้นครู หม่อมน้อย หม่อมหลวงพันเทวนพ เทวกุล วันศุกร์ที่ 15 กันยายน 2566 เวลา 10 นาฬิกา ณ ศาลาหม่อมใหญ่เทวกุล วัดราชาธิวาส ราชวรวิหาร ครอบครัวและลูกศิษย์นกสินใจ เป่งพาณิชย์ นิวชัยพล จูเลียนภูพาสแพนเค้กเขมนิจ จามิกร ตงเหน่งรัดเก้า นกชาลิดา เทาชาลี ตันติพิภพ มัดหมี่พิมดาว พานิสมัย ฮัทปลัดวิน รถบัสพักขพล พร้อมทีมงานร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศล นิมนต์พระสงฆ์จำนวน5 รูป ถวายภัตตาหารเพลและเครื่องสังฆทานและผ้าบางกุศล อุทิศส่วนกุศลในวาระครบรอบการจากไปของหม่อมน้อย ซึ่งครั้งนี้ได้ทำบุญทั้งที่วัดในกรุงเทพและวัดต่างจังหวัดพร้อมกัน โดยทางครอบครัวมีการจัดส่งเครื่องสังฆทานไปถวายพระ ณ วัดถ้ำพระโบราณ อำเภอแม่เสลียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นวัดป่าที่ทางครอบครัวมีความเลื่อมใสศรัทธา เพื่อจะได้ทำพิธีอุทิศส่วนกุศลให้หม่อมน้อยในวันเดียวกัน 1 ปีของการจากไปของหม่อมน้อยยังได้ฝากผลงานให้วงการบันเทิงของไทยได้ชื่นชมความรู้ความสามารถที่หม่อมน้อยได้ถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ในวงการบันเทิงมากมายยังคงเป็นที่กล่าวขานและจดจำของผู้คนไปอีกแสนนานสำหรับผลงานเรื่อง Six Character มายาพิศวงเป็นผลงานชิ้นสุดท้ายที่หม่อมน้อยได้ฝากไว้ ยังพิสูจน์ให้เห็นถึงฝีมืออันทรงคุณค่าการันตีถึงคุณภาพโดยได้รับรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมในงานประกาศรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ 31 ในวันที่ 20 สิงหาคม 2566 และรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 19 สาขาบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์เรื่อง Six Character มายาพิศวงนับเป็น2รางวัลอันทรงเกียรติตลอด1 ปีของการจากไป ถึงแม้วันนี้จะไม่มีผู้กำกับชั้นครูที่ชื่อหม่อมหลวงพันเทวนพ เทวกุล แต่ผลงานมากมายของหม่อมน้อยจะยังคงอยู่ในใจและความทรงจำของทุกคนตลอดไป